ครับพี่น้องเอาภาพบรรยากาศแห่ บุญประเพณีบุญกฐินนะครับ บ้านแจงแม่งหมู่สองแจงแม่ง หมู่เจ็ดครับแจงแม่งหมู่แปด สามหมู่บ้านเป็นกฐินสามัคคีครับ
แม่ก็บ่มี
บ่มีบ่มีใคร
เพิ่นว่ามันหนัก
โอ้หมานเถอะเนาะขั้นนี้เนาะ <laughs> แหมบังไว้เห็นหยังละใบกล้วย โอ้ยอยากไปก็รถขั้นนี้ละครับนี่ มีแต่เงินครับมีแต่เงินเลยมัน โอ้ทำไมทำสวยจังเลย ครับท่านพลสธานินครับคุ้มคุ้ม คุ้มต้นเงินครับคุ้มต้นเงิน ท่านผู้ซอยโยครับนี่ท่านผู้ซอยโย ครับกำลังสีเคลื่อนครับกองกฐิน วันนี้รถ หมากรถมะละกอรถหมอนครับ อ่ากำลังจะเคลื่อน ท่านผู้ช่วยสาครครับท่านผู้ช่วยสาครบ้านแจงแมงเหนือครับ โอ้ยคนบักฮุงเต็มรถ รถท่านผู้ใหญ่ รถท่านผู้ใหญ่หมู่เจ็ดนะครับได้ข้องใหญ่ครับ ได้ข้องใหญ่เลยโอ้พ่อใหญ่จีนเอา อ่าพร้อมกับขบวนแห่ด้านหลัง อ่ารถขึ้นน่านมาแถนอรถ <laughs>
เครื่องเสียงมาบ่ทัน
อันรถมอมานี่มันบ่คือคืนเด้รถมอมา
เออ มาหา อาบ้านเป็นประโยชน์เลย
ฟังทั้งหน้า
กระเทียนมวนมวนค่ะกระเทียนได้มา
ฟังทั้งหน้าก็มีแต่อยาก ท่านรองนะครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลชำนี่
ได้บุญหลายๆ กระถินบ้านเรามวนมวนเลยท่านสารวัตร
มากมวนแห้งได้ท่าน เป็นเป็นอย่างเป็นคือบ่เปิดเพลง
กำลังจะเปิดว่างหันเปิดให้เด็กหน่อยศูนย์
ท่านประธานสภานะครับองค์การบริหารส่วนตำบลชำครับ ถือผ้าไตรครับ ครับสีมีขบวนฟ้อนเด้อครับ จะมีขบวนฟ้อนแห่กองกฐิน สามัคคีสามหมู่บ้านครับขบวนฟ้อนของกลุ่มแม่บ้าน กลุ่มแม่บ้านหมู่สองเนาะขบวนฟ้อนนี่แม่นบ่
ข้างหน้าหมู่
ร่วมหมู่ครับร่วมหมู่ <laughs> ของกลุ่มแม่บ้าน หมู่สองบ้านแจงแมงหมู่แปด
ค่ะนี่คือหมู่เจ็ด
แจงแมงเหนืออันนี้หมู่เจ็ดครับแจงแมงน้อยกระบวนหนา <laughs> กลุ่มแม่บ้านครับกลุ่มแม่บ้าน
ก็เต้นนะคะหมู่เจ็ดค่ะ น้ำมันนะค่ะคือหมู่เจ็ดค่ะ หมู่เจ็ดนะคะหมู่เจ็ดค่ะ
แจงแมงน้อยครับแจงแมงน้อยนี่ อยู่ทั้งหนาขบวน
ฟังแต่ซื้อเลขเจ็ดกับเต้นแล้วนะ อันนี้หมู่แปดกับหมู่สองจ้า
โอ้ย เออ แห่แห่กฐินคือกันเนาะนี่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  <laughs> โอ้ สุดยอดเลยครับนี่มาแห่กองกฐินเด้อครับนี่เด้อ <laughs> สายบุญแท้สายบุญแท้ครับ
แม่แม่เต้นรถแห่ ยามันก็เต้นรถแห่ โอ้ยรถแห่
ครับมาชม มาชมขบวนฟ้อนอันสวยงามนะครับขบวนฟ้อนสวยงามแม่ง เสียงเสียงก็เปิดคอยแท้ อ่ามาเบิ่งขบวนของกลุ่มแม่บ้าน หมู่สองบ้านแจงแมงหมู่แปดแจงแมงเหนือครับขบวนฟ้อนอันสวยงาม ท่านผู้ซอยถือผ้าไตรครับ <laughs> ท่านผู้ช่วยบ้านแจงแมงน้อย อ่าเบิ่งขบวนฟ้อนนั้นสวยงามครับของกลุ่มแม่บ้าน เออโอ้ยเปิดแห้งๆเนี่ย ท่านประธานสภาครับท่านประธานสภา เอายาวยาวพี่น้องยาว <laughs> โอ้สองขบวนนั้นสวยงามเลย